สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้ครับกับสนับเข่านะครับของ aeroplane นะครับก็เดี๋ยวจะลองแกะกันเลยนะครับก็ตัวนี้นะครับเอาไว้ใช้เล่นกีฬาได้นะครับหรือว่าแบดมินตันแล้วก็วิ่งได้นะครับผมนี่จ้าให้ดูนะครับ โอเคมีกลิ่นนะจ้าเดี๋ยวพี่อันต้องเอาไปแบบละทำความสะอาดก่อนนะครับ โอเคมันมีกลิ่นนี่นั่นน่ะอันนี้จ้าเนี่ยให้ดูเนื้อผ้านะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นเข่าของเรานะครับตรงนี้ก็ตึ๊บนี่แนวนี้นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเอาไปนะจ๊ะล้างก่อนใช้นะจ๊ะกลิ่นหึงเลยก็ตัวนี้นะครับเนื้อเคนะเนื้อผ้าก็ถือว่าใช้ได้นะครับนี้ดูเนื้อผ้า นี่อันนี้ก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่านี่เป็นตรงหัวเข่าของเรานะจ๊ะโอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้อ่ะเดี๋ยวดูข้างในหน่อย แกะมาดูข้างใน เพราะว่าพวกนี้ข้างในก็สำคัญนะครับ โอเคนะเนื้อผ้าข้างในก็ถ้าเกิดเทียบกับราคาก็ถือว่าใช้ได้นะครับนี่จ้ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเค แต่นอกก็งี้อ่ะเดี๋ยวลองใส่ดูดีกว่านะจ๊ะ อ่ะโอเคครับก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ โอเคครับใส่แล้วก็รัดดีนะจ๊ะ <laughs> ค่อนข้างที่จะรัดดีครับแน่นดีจ้ะโอเคครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ก็สำหรับใครที่อะไรครับมีปัญหาก็เราใช้ได้นะครับหรือว่าใครที่ยังไม่มีอ่ะเราก็ใส่แบบกันไว้ก่อนได้นะครับเพราะถ้าเกิดเล่นแบดมินตันบางทีก็ต้องใส่กันไว้ก่อนนะครับของพวกนี้ เนี่ยรัดแน่นมากเลยอ่ะ โอเคโอเค นะครับ โอเค เหยียดได้เหยียดได้เหยียดได้นะครับ แต่รู้สึกแน่นไปนิดนึงแน่นไปนิดนึงไม่รู้ว่าเพี้ยเป็นคนเท้าใหญ่หรือเปล่านะครับแต่ก็โอเคนะ ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้ <laughs> เอาตรงๆเลยครับไอเนี่ย ซื้อมานะครับเพราะมีคนบอกว่านะครับ ถ้าเกิดเราต้องการถนอมขาหัวเข่านะครับเวลาให้เราเล่นแบดนะครับหรือว่ากีฬาอะไรก็ช่างครับหรือวิ่งนะครับ ก็สามารถใส่ไว้ก่อนได้นะครับใส่กันไว้ก่อนได้นะครับแต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อ่ะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่มันเหมือนกับมีอะไรมีผ้ามานะครับ มาโดนขาเราอ่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดได้พูดนะครับความสบายเนี่ยของระหว่างการ ใช้แบบไม่มีสนับเข่ากับมีสนับเข่าเนี่ยครับก็สำหรับคนนี้ปกติอ่ะธรรมดาก็ได้นะธรรมดามันจะรู้สึกคล่องกว่าเพราะแบบสุดท้ายมันก็มีผ้ามาโดนนะครับ ก็โอเคครับก็เดี๋ยวจะใส่บ้างไม่ใส่บ้างแล้วกันเพราะว่าเขาบอกว่า ใส่กันไว้ก่อนมันก็จะดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิด ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่ามีบางคนก็บอกพี่อันไงแล้วพี่อันก็เชื่อว่าเฮ้ย เหรอใส่กันไว้ก่อนก็ดีนะใส่กันไว้ก่อนก็ดีโอเคครับก็ถือว่าใช้ได้ถ้าเทียบกับราคานะครับ เพียงก็ไม่ได้มีปัญหาเข่าอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเฮ้ย เห็นบางคนเขาใช้ไงเราก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวลองใช้บ้างลองใช้บ้างนะครับ ซื้อมา2คู่ได้จ้ะ <laughs> ซ้ายขวา แต่รู้สึกไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อ่ะมันก็เหมือนกับนะครับของทุกอย่างอ่ะถ้าเกิดเราไม่ลองใส่ก็แบบว่าอะไร ยังไม่ค่อยถนัดอ่ะก็เดี๋ยวลองใส่สักพักมันอาจจะถนัดมากขึ้นก็ได้นะครับโอเคครับแล้วจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า